ถ้าสังเกตกันดีๆ ทุกวันนี้พิธีกรรมทางศาสนาพุทธของไทยเรา นั้นมีการอิงกับพิธีกรรมทางศาสนาพราหมณ์ฮินดูกันอยู่ด้วยเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใกล้ตัวอย่างพิธีแต่งงาน ทำบุญเลี้ยงพระ งานขึ้นบ้านใหม่ งานศพ และอื่นๆ จึงไม่น่าแปลกใจที่จะมีโบสถ์พราหมณ์หรือวัดฮินดูต่างๆในไทย และก็มีคนไทยเราไปสักการะมากมายด้วยเช่นกัน แต่เดิมวัดแขกจะเป็นสถานที่เฉพาะผู้นับถือศาสนาฮินดูเท่านั้น แต่ทุกวันนี้เปิดให้ทั้งชาวไทยและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เข้าไปสักการะเทพเจ้าต่างๆได้ นอกจากนี้ในช่วง หนึ่งถึงเก้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ของทุกปี ประมาณเดือนตุลาคม จะมีพิธีนวราตรีเพื่อบูชาพระแม่อุมาเทวีครั้งยิ่งใหญ่ เป็นพิธีเก่าแก่สืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยพระเวท มีพิธีบูชารวม สิบ วัน สิบ คืน พร้อมกันทั่วโลก และในวันสุดท้ายของงานจะมีการอัญเชิญองค์เทวรูปพระแม่อุมาเทวี และเทวรูปองค์อื่นๆ ออกมาแห่บนถนนสีลม โดยขบวนแห่จะตั้งขบวนที่บริเวณหน้าวัดพระศรีมหาอุมาเทวี ฝั่งถนนปั้น โดยแต่ละปีจะมีผู้ศรัทธาเข้าร่วมชมงานเป็นจำนวนหลายพันคน และแต่ละบ้านในละแวกนั้น หรือผู้ที่มาร่วมงานจะเตรียมมะพร้าวอ่อนมาไว้สำหรับช่วงที่ขบวนแห่กำลังจะผ่าน จะมีการทุบมะพร้าวเพื่อให้น้ำมะพร้าวกระจายลงที่พื้น เพื่อล้างพื้นถนนให้สะอาด เพื่อให้เทวรูปพระแม่อุมาเทวีผ่านไปได้ นอกจากนี้ที่นี่ยังเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ สำหรับการไปขอพรเรื่องความรักอีกด้วย ตามความเชื่อพระแม่อุมาเทวีนั้นเป็นพระชายาของพระศิวะ และเป็นเทพที่มีความศรัทธาและความมั่นคงในความรักที่มีต่อกันและกันเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นหากใครไปขอพรเรื่องความรัก ขอให้รักครั้งนี้มั่นคง จริงใจต่อกัน ก็ไปขอพรได้เลยค่ะ ความหมายของสิ่งที่ได้กลับมาจากพราหมณ์ที่วัดแขกสีลม หนึ่งในขั้นตอนของการไหว้พระแม่อุมาเทวีคือ เมื่อเรายกถาดไหว้ให้พราหมณ์แล้ว ท่านจะเอาของเข้าไปถวายพระแม่ด้านใน จากนั้นจึงเอาถาดมาคืนให้เราพร้อมของหนึ่งอย่าง ซึ่งแต่ละคนจะได้ไม่เหมือนกัน การคืนของนี้เป็นธรรมเนียมของฮินดู เรียกว่าประชาติ ถ้าได้พวกนม ผลไม้ หรือของทานได้อื่นๆ ก็นำมากินเพื่อเสริมสิริมงคลได้ ถ้าเป็นมาลัยดอกไม้ ก็เอาเก็บกลับบ้านไปบูชา ซึ่งเรามีความหมายดีๆของผลไม้ที่ได้รับคืน ให้เสี่ยงทายกันเล็กๆ มาดูกันว่าพรที่คุณขอจะสมหวังในแบบไหนกันบ้าง หนึ่ง มะม่วง แสดงว่าเราเป็นลูกรักของพระองค์ท่าน และพรของเราจะประสบความสำเร็จ สอง ชมพู่ มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนเรา สาม ฝรั่ง ทำให้เรามีเสน่ห์ มีคนเมตตา สี่ สาลี่กับแอปเปิ้ล ชีวิตต่อจากนี้ไปจะประสบความสำเร็จและโชคดี ห้า ส้ม พรที่เราขอจะสมหวังและได้มาแบบฟลุกๆ ถ้าใครไม่ได้ตามนี้ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เพราะแต่ละอย่างที่ได้กลับมาก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิริมงคลทั้งนั้น และที่แน่ๆคือ หากเราหมั่นสร้างความดี ละเว้นความชั่ว รวมถึงเคารพศรัทธาพระแม่อุมา และเหล่าองค์เทพด้วยใจจริง พรที่เราปรารถนาก็ย่อมเป็นจริงในไม่ช้าค่ะ การไหว้ขอพร การเข้าไปสักการะขอพรองค์เทพนั้นไม่ใช่เรื่องยาก เพราะของไหว้นั้นมีขายอยู่บริเวณด้านนอกของวัด หรือหากใครอยากจะช่วยเหลือทางวัดเป็นการทำบุญแล้วนั้น ทางวัดก็มีขายในราคาย่อมเยา ชุดขนาดเล็กราคา หกสิบ บาท ชุดขนาดกลางราคา แปดสิบ บาท และชุดขนาดใหญ่ราคา หนึ่งร้อย บาท ภายในของที่จัดไหว้ก็จะแตกต่างกันไป สิ่งที่เพิ่มมาเป็นน้ำมัน ขนาดของมะพร้าว น้ำผึ้ง เป็นต้น ในส่วนของไหว้ธูปเทียนนั้นจะเหมือนกัน โดยมีเทียน ธูป ดอกไม้ และผลไม้ ในการไหว้นั้นไม่มีบทสวดที่กำหนดเป็นที่แน่ชัดแล้ว เราสามารถสวดได้ตามความเชื่อ หากใครไปครั้งแรก อยากจะแนะนำให้สวดโอมศักติโอม ตามเสียงที่ทางวัดเปิดเป็นทำนอง วิธีการไหว้นั้น เมื่อได้รับถาดจากทางวัดแล้ว ให้นำไปวางไว้เหมือนถวายแด่องค์เทพก่อน แล้วจึงนำธูปเทียนไปจุด ต่อมา หากตามความเชื่ออีกสิ่งหนึ่งคือ ควรเดินเวียนขวาสามรอบก่อนนำธูปไปปัก เมื่อไหว้ด้านหน้าเสร็จแล้ว ต่อไปเป็นด้านใน โดยต้องเดินเข้าไปด้านในสุด พราหมณ์จะรอรับถาดของไหว้ เขาจะถามชื่อ เมื่อบอกเขา เขาก็จะรับพานแล้วสวดให้ พร้อมแต้มจุดแดง เป็นอันเสร็จเรียบร้อย การเจิมหน้าผากนั้นถือเป็นการรับพรจากองค์เทพ หากใครสนใจไปไหว้สักการะกันที่วัดแขกสีลมนี้ ไปกันไม่ยาก เพียงแค่นั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส มาเปลี่ยนสายเป็นสายบางหว้าที่สยาม แล้วลงที่สถานีสุรศักดิ์ เดินเข้าซอยมาอีกนิดก็จะถึงเลย หรือหากใครนำรถส่วนตัวมา อาจหาที่จอดยากหน่อย วัดเปิดตั้งแต่ หกโมงเช้าถึง สองทุ่ม ในวันจันทร์ถึงวันพฤหัส ส่วนวันศุกร์จะเปิด หกโมงเช้าถึง สามทุ่ม และวันเสาร์อาทิตย์จะเปิด หกโมงเช้าถึง สองทุ่มครึ่ง ใครสะดวกเวลาไหนสามารถมาสักการะกันได้เลยค่ะ
Manee Horoscope ดูดวงมณี ยิปซี พลิกชีวิต